เขามองเราเป็นตัวจริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาชี้ไพ่นะมาให้ไพ่ทำนายกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูไพ่กันสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่และพลังตรงนี่คือการ Random เนาะใครที่รู้สึกว่าใช่นี่แหละคือสิ่งที่ฉันปรารถนาอยากจะรู้เหลือเกินอยู่ฟังด้วยกันใครที่รู้สึกว่าไม่ใช่และไม่ใช่พลังงานของฉันอ่ะไม่เป็นไรดูคลิปใหม่ได้นะจ๊ะส่วนใครที่คิดว่าใช่นี่แหละพลังงานของคุณก็อย่างที่บอกไปค่ะหัวข้อในวันนี้เขามองเราเป็นตัวจริงหรือเปล่าโอ้ นะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แต่ก็ไม่แน่ใจหรือไม่รู้ว่าเขามองเราเป็นตัวจริงไหมเดี๋ยววันนี้มาสับไพ่ดูพลังงานกันเดี๋ยวไล่ไปทีละเรื่องทีละประเด็นนะเจาะๆกันไปก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อน คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่พลังงานของคุณเป็นเช่นไรขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ โอเคดูจากพลังงานตรงนี้ดูคุณคิดมากเนาะนะไพ่ขึ้นพลังงานของความคิดมากนะความเครียดนะความคิดเยอะคิดหนักคิดมากความกังวลใจความไม่สบายใจความไม่แน่ใจแสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแบบ มันอาจจะยังคลุมเครือเนาะมันอาจจะยังไม่ชัดเจนจนทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจแล้วก็บางทีนะคุณอาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่ไหมมันเกิดการตั้งคำถามในความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันเนาะ ว่าเขามองเราเป็นตัวจริงหรือเปล่ารู้สึกว่าตัวเองแบบ มีคุณค่าอยู่หรือเปล่าเขามองเราสำคัญจริงไหมแล้วเป็นตัวจริงหรือเปล่ามันอาจจะทำให้เกิดคำถามเนาะ จนทำให้บางทีคนก็รู้สึกเศร้าๆเหมือนกันเนาะนะมันมีความกังวลใจมันไม่แน่ใจไม่สบายใจอยู่อะขอดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงอยู่หน่อยค่ะนะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรเนาะ คนคนนี้คุณอาจจะมองว่าเขามีตัวเลือกคือเขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆก็ได้นะคะมีเสน่ห์มากออร่าราศีจับนะดูมีช้อยมีทางเลือกมีผู้คนรายล้อมมีคนให้ความสนใจเยอะนะหรือเขาอาจจะมีจริงๆอ่ะก็คือมีคนมีช้อยมีทางเลือกมีตัวเลือกอยู่เยอะจริงๆแหละนะ มันก็เลยทำให้คุณสงสัยอะเนาะว่าเขาแบบว่ามองเราเป็นตัวจริงไหมอะไรยังไงเนาะ คือคนคนนี้มีเสน่ห์เนาะแล้วก็มีช้อยมีทางเลือกแหละนะ เขาอาจจะมีจริงๆคือมีช้อยมีทางเลือกจริงๆหรือเขาอาจจะแบบ แค่มีคนมาให้ความสนใจเยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ ไม่ว่าอย่างรูปแบบไหนก็แล้วแต่มันทำให้คุณกังวลใจและไม่สบายใจเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าเขามองว่าเราเป็นตัวจริงไหมหรือว่ามองเราเป็นแค่ตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกถึงขั้นนี้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนหน่อยเนาะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นอย่างไร ก็คลั่งรักกันอยู่นะ ก็คลั่งรักกันอยู่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้คุณคลั่งรักเขา เขาก็ดูคลั่งรักคุณอยู่นะ ดูมีความ หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในกันและกันอยู่นะ คือคุณก็อาจจะรู้สึกรักเขามาก เขาเองก็ดูมีความรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเหมือนกันนะ ทีนี้คุณอาจจะอยากรู้แล้วว่า สำหรับเขาคุณคือตัวจริงไหมอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของการแคร์ความรู้สึกคุณมากอยู่เหมือนกันนะ ดูเขามีความแคร์ความรู้สึกของคุณมากอยู่เหมือนกัน ขอดูสักอีกหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนนะว่าสำหรับเขาคุณคือตัวจริงไหมสับสดๆดูพลังงานก่อนเนาะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับเขาคุณคือตัวจริงนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณตอนเนี้ยสำหรับเขาแล้ว คุณคือตัวจริงสำหรับเขาแล้วภายในใจของเขาคุณคือตัวจริงเขามีความผูกพันมากกับคุณมีความแคร์ความรู้สึกคุณมากนะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจเขา คุณมีผลต่อใจเขานะเพราะฉะนั้นแล้วในความรู้สึกของเขานะสำหรับเขาแล้วคุณคือตัวจริงของเขาเลยโอ้นะแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะแน่ใจนะว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวจริงจริงไหมนะเดี๋ยววันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะมาให้3สัญญาณแล้วกันที่บ่งบอกว่าเขามองคุณเป็นตัวจริงจริงๆนะลองเอาไปสังเกตดูอ่ะจะเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Backstab ถ้าอ่านผิดขอไปนะคะ Backstab Backstab อะไรสักอย่างนี่แหละนะ อ่ะต่อมาค่ะ Open your heart โอ้โห perfect match นะและนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าสำหรับเขาแล้วคุณคือตัวจริง นะข้อที่1เขาพร้อมที่จะตัดทุกคนออกไปจากชีวิตเขาค่ะโอ้ นะนั่นหมายความว่าเขามีความเด็ดขาดหนักแน่นมากพอที่จะไม่สนใจใครเลยหรือตัดทุกความสัมพันธ์ออกไปเพื่อที่จะจริงจังกับคุณแค่คนเดียวคือเขาดูจะไม่สนใจใครเลยเอาอย่างนี้กันนะอาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องกับเขาอาจจะมีคนมาสนใจเขาอาจจะมีคนมาวุ่นวายกับชีวิตเขาแต่เขาดูไม่ให้คุณค่าไม่ให้ราคาไม่ให้ความสำคัญกับคนอื่นเลยนอกจากคุณนั่นหมายความว่าหากเขาทำแบบนี้นะนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกได้เลยว่าเขามองคุณเป็นตัวจริงนะคะเพราะคนอื่นไม่สำคัญนะคุณสำคัญที่สุดนะแต่อาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องกับเขาบ้างมีคนมายังมายุ่งวุ่นวายกับเขาอยู่บ้างแต่เขาก็จะไม่ให้ คุณค่าราคาหรือความสำคัญสักเท่าไหร่อ่ะ ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจหรือไม่ให้ เขาเรียกว่าไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความใส่ใจคนอื่นด้วยซ้ำแต่เขาจะสนใจหรือใส่ใจคุณแค่เพียงคนเดียวนี่แหละคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขามองคุณเป็นตัวจริงโอ้ นะ ข้อที่2เขาเปิดเผยกับคุณค่ะ เขาไม่มีความลับกับคุณค่ะโอ้นะนั่นหมายความว่า เขาจะสื่อสารกับคุณตรงๆไม่มีความลับเปิดเผยคุณอยากรู้อะไรเขาบอกเขาสื่อสารเขาพูดทุกเรื่องเขาพร้อมที่จะอธิบายให้กับคุณให้คุณได้รับรู้ให้คุณเข้าใจอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลาเพื่อให้คุณมีความสบายใจนะแล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเลยนะถ้าเกิดว่าเขาเปิดเผยเปิดใจเปิดทุกเรื่องกับคุณไม่มีความลับกับคุณนี่แหละคือสัญญาณที่บ่งบอกได้เลยว่าเขา มองคุณเป็นตัวจริงโอ้ นะ ข้อที่3เขามีเวลาให้กับคุณได้เสมอโอ้ นะนั่นหมายความว่า ไม่ว่าเขาจะยุ่งวุ่นวายขนาดไหน จะมีอุปสรรคปัญหาใดๆมากมายขนาดไหนเขาจะพยายามที่จะหาเวลาให้คุณ คือเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายมากเครียดมากเหนื่อยมากมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตเยอะมาก แต่บางทีนะเขาก็จะพยายามหาหนทางที่จะแบบ ส่งข้อความหาคุณหาเวลาให้คุณ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณหรือถ้าเกิดว่าเขามีเวลาที่จะแบบเข้ามาหาคุณหรือว่ามีเวลาให้กับคุณนะเขาจะทำวันนั้นให้เป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจจะเป็นวันที่แบบเขาจะสร้างความประทับใจดีๆให้กับคุณจะเอาอกเอาใจดูแล take care เอาใจใส่คุณอย่างเต็มที่เลยคือเขาจะทุ่มเทให้กับคุณอย่างเต็มที่เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึก ด้อยค่าหรือไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจอ่ะเขาจะสนใจคุณเต็มที่เขาจะใส่ใจคุณเต็มที่เขาจะทำเพื่อคุณอย่างเต็มที่นั่นเองโว้ นะและนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่า สำหรับเขาแล้วคุณคือตัวจริงนะคะ นะจดจำแล้วนำไปเช็คนะคะนำไปฟินนะคะถ้ามี1ข้อต้องบอกเลยว่าชัวร์ป้าบแล้วนะเขามองเราเป็นตัวจริงเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ามีถึง3ข้อต้องบอกเลยนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดค่ะว่าชัวร์ป้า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 เขามองคุณเป็นตัวจริง 100% 100% เต็มไม่หักคะแนน นะใครแล้วข้างในไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคอนเทนต์ไหนหัวข้อไหนนะคะ topic ไหนที่อยากจะเจาะให้ขอคำแนะนำอะไรต่างๆเนาะก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่จุใจอยากจะดูส่วนตัวเช็คไปให้ละเอียดเลยนะคะก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ในทุกๆช่องทางเลยนะจ๊ะ ส่วนต้องย้ำอีกทีเนาะนี่เป็นการ random นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบชัวร์ๆก็ต้องดูส่วนตัวเนาะนะคะมาปรึกษาส่วนตัวหรือว่าแม้กระทั่งคำแนะนำอะไรต่างๆเนาะ บางคนอาจจะอยากได้คำแนะนำเนาะจะทำยังไงดีทำอย่างไรอ่ะเนี่ยก็สามารถมา ปรึกษาส่วนตัวกันได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจปรึกษาส่วนตัวก็ทักตามช่องทางที่ให้ไว้ละกันนะคะส่วนใครที่อยากจะทำให้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะหัวข้อใหม่ๆที่คุณอาจจะอยากรู้และหมออาจจะยังไม่ได้ทำสักทีนะหรือว่า ยังไม่มีประเด็นนี้แต่อยากรู้คอมเมนต์บอกกันค่ะหมอจะหยิบประเด็นของคุณมาทำ คอนเทนต์นะคะเป็นแนวทางเนาะ guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณหวังว่าก็จะเป็นแนวทาง guideline หรือเป็น how to หรือว่าเป็น พลังงานดีๆเนาะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตหรือว่านำเป็นแนวทางหรือ guideline ในการใช้ชีวิตได้ดี happy มีความสุขไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย